ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม eFootball PES 2024 ครับ วันนี้เราจะมาลงแรงกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่น 2 ครับ เราจะมาไต่แรงไปสู่ดิวิชั่น 1 กันด้วยกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ
กดไปแล้วนะครับผม รอแป๊บนึงครับ จะเจอใครหนอ มาละ เจอดิวิชั่น 3 นะครับ โอ้โห เอ็มบัปเป้ ลุยฟิโก้ อันซูฟาติ เจมส์แมดิสันนะครับผม ผมมาระบบ 4-1-2-3 นะครับผม เราเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับ เอาเข้ามาระบบ 4-2 4-3-3 นะครับ 4-3-3 มาในระบบ Quick Counter นะครับ 4-2-1-3 ครับ เอ็มบัปเป้ เมดิสัน โซบสไล มาครับ มานีมีเอาเปลี่ยนเป็นเอเซ่นะครับ อังคิวดิมาเรีย กดไปแล้วครับผม มาครับ
Hello, everybody, and welcome to
โค้ช คอปเหมือนกันนะครับ เริ่มเกมครับผม มาที่เควินเดอบรอย ทำไงยิงยักษ์ เอ้าหลุดไป โกกาโดไป จูดเบลลิงแฮมวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เห็นตัวไกลมาเปิดโค้งๆซอนฮึงมิน เรียบร้อยไปครับผม 1-0 ครับผม มาครับ มาครับ ขึ้นนำเร็วนะครับ ซอนฮึงมินครับ เขี่ยมา เควินเดอบรอย ออกทางกลับซ้ายมาเดมาจูเนียร์ โยคิมคารัสโก โดนดักได้ครับ โกกาโด จะชากไปไม่ผ่านหรือเปล่า เนส เควินเดอบรอย ซันโดโตนารีครับผม มาที่โยคิมคารัสโกออกทางกลับซ้ายมาเนมาจูเนียร์ยิกยักหนึ่งที โอ้โห ไม่ผ่านฟาวล์แมคเคนบานเลย โกกาโดครับ ดิแคนไรเข้ากลางมา มาโกนมาเคน ออกทางกลับขวา โกกาโดวิ่งไปส่งมาคายวอลเกอร์จะทำชิงผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่ผ่านหรือไม่ผ่าน ยังได้อยู่ เปิด กุลิตโอ้โหไปอย่างสวยงามครับผม หลุดกุลิตนะครับผม งูเก่งกองของเราเอง มาครับ เควินเดอบรอยออก มาครับ นำไปแล้วก่อนแล้วครับ 2-0 โกกาโด จูดเบลลิงแฮมมา ดิแคนไรส์เข้ากลางมาลุกุลิต กัวกาโด ดิแคนไรส์นะครับผม ลุกุลิตครับ ซอนฮึนมินบิดเคอร์เลอร์ จะโชว์พาวหรือเปล่า มาดูกันครับ เฟดซิโกดิมาโก เปิดไปอีก ได้โขกเลย โอ้โห โดนครับ เคลียร์ออกมา ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนมาร์จูเนียร์ เอเซ่ ยิงยักษ์หนึ่งทียิงยักษ์สองทีออกทางกับซ้ายเนมาจูเนียร์ ป้ายมาป้ายมา เอ็มบัปเป้ยึกยักจะเข้ากลางผ่านหรือไม่ผ่านติดคายวอลเกอร์ยังช่วยได้ทันครับลูกลิต มาไกลๆกัวกาโดเห็นบาราเทนวิ่งโอ้โหไม่ผ่านมาทางสเดลิครับ ชิเมส ดักได้ บอลมาเทน บอลยังคุกคิกกันอยู่นะครับ มาที่เอเซ่โอ้ฟันขึ้นมาจะมาตัดเร็วนะครับ จูดเป็นแฮม ออกทาง ข้างล่างมาโกนมาเทนยึกยักหนึ่งทีลุดกุลิตเห็นกัวกาโดจะทำไม เดฟเฟนคอสโกยัง แบ็กอัพ รับได้อยู่ครับซานโดโตนารีมา อังเคลเดมาเรียออกมาไม่ผ่านฟันเบเกนบาวเออร์ครับ ดิมาโก้ครับ หลอกม่วง <laughs> ซอนฮุงมิน ยิกยักหนึ่งที วนไปก่อนมาเห็นดิมาโคเห็นช่อง ตามช่องจูดเป็นอ้าว ไม่จับบอลเท่าจูดเคลียร์ไปก่อนครับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาที่ ฟานเบเคนบาวเออร์ บาสโตนี่เฟเดริโกดิมาโคครับ ม่วงๆมาฮึงมิงซอนไป เข้ากลางมาออกเห็นกิริวิ่งบอกเปิดฟานเบเคนไม่ครับบานบัสเทน มายังเคลียร์ได้อยู่ครับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจจะติด จิเนส โยคิมฮารัตโก้ไม่ออกตรงมาเนมาจูเนียร์ คิมบรอยเดบูยไม่ผ่านฟันเบเคนบาวเออร์คือหลังเลยครับ กลับไปที่ปีเตอร์เช็คตั้งกันใหม่ เปิดไปม่วงมาซอนฮูมินโคกได้ฮูเจียนกองไม่ผ่านมาท้ายครับ
There will be 1 minute added time.
ซันโดโตนารีครับ ยังไง หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับผม นำอยู่สกอร์2-0ครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับกาก้า99ครับผีกาก้า เรื่องจัด
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
นะครับผม เขาก็ แผนเดิมนะครับ เริ่มมาเลยครับผมเขาก็กดเหมือนกัน มาเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับเราได้เคลียร์ครับเคนไรส์ จะเกียร์ลูกเปิด ใช้เดลิกโดนาลีเอเซ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นะยึกยักหนึ่งทีเจ้า ผ่านไปเปิดอุ้ยปั๊บโอ้ยชนคานสนั่นนะโห ต้องชานเชด มาซอนที่มีเบิ้ลมาหนึ่งทีอันโกบันบัตเทนทรูพาซิงซอนเอ็ดคอซิงไหมเอ็ดคอซิงโอ้ยชนเสาเหลี่ยมในเข้าประตูไปอย่างสุดสวยครับผม โอ้โห มาครับ3-0ไปแล้วนะครับผม ดิมาเรียเจนลูกเปิดหรือเปล่าเจนลูกเปิดหรือเปล่า มาให้เบคเคนพาวเออร์ยังดักได้ครับ มาโซนี่เบคเคนพาวเออร์ยังนะครับคือหลังพีเช็ค ออกมา ไควอเกอร์มา กับขวากัวกาโดเข้าในก่อนบิลเลียม ไรซ์เบลลิงแฮม ไอวอลเกอร์มา เข้ากลางไปเบลลิงแฮมครับผมยึกยักหนึ่งทีมาที่ฟานบาสเทนฟานบาสเทนยึกยักจะเท่าโหจะทะลุช่องไม่ผ่านเจ้ากันเซเลอร์ครับดิมาเรียมา
The attendance for this match was 71,649.
ออกมาเอเซ่ ยึกยักหนึ่งที ดิมาโค แท็กเคิลไป นะฮะเบลลิงแฮมมาใหม่ ออกมาซ้ายขวามาโกกาโดจะเดา double touch ไม่ผ่านจะส่ง นะคาราสโกครับ โอ้โหตอกส้นฮิวเทค ผ่านไปแมคเคนบาวเออร์ยังบังคับได้ดีครับกุลิตมา มาถูกพาสซิ่งอีกทีหน่อย ซอนได้หลุด ได้หลุดทำไงได้หลุดเอ็ดเคาะซิ่งไปโอ้โหติดเสาเข้าทางโกกาโดเข้าประตูไปอีกแล้วโอ้โห4 ลูกไปแล้วครับผม เกมนี้ว่าไง เกิดการหยุดเกมเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะโอ้โห ไปแล้วครับผม 4-0 นะครับไปแล้ว ว่าไง โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับผม ดูแรงเขาขึ้นเท่าไหร่โอ้โหขึ้นมาอย่าง
เยอะเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ